ถ้าเรามีเงินก้อนที่รอลงทุน หรือมีเงินเก็บที่ต้องใช้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ก็ไม่อยากเก็บเงินไว้เฉยๆ แล้วเราจะเอาเงินนี้ไปไว้ที่ไหนดี ฝากธนาคารก็ดูปลอดภัย แต่ดอกเบี้ยก็น้อยจนแทบไม่รู้สึก ปกติคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามีบริษัทเงินทุนที่ฝากเงินได้ แถมปลอดภัยและได้ดอกเบี้ยดีกว่าการฝากเงินในธนาคาร คือคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าถ้าจะฝากเงินให้ปลอดภัยก็ต้องฝากไว้กับธนาคาร แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถฝากเงินกับบริษัทเงินทุนได้ แล้วตอนนี้ก็มีบริษัทเงินทุนเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่รอดจากวิกฤตต้มยำกุ้ง และยังประกอบกิจการมาจนถึงปัจจุบัน ที่เปิดให้คนทั่วไปสามารถฝากเงินได้ บริษัทนี้มีชื่อว่าบริษัทเงินทุน ADVANCE FINANCE จำกัดมหาชน ไม่ต้องห่วงครับความปลอดภัยเทียบเท่ากับธนาคาร เพราะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย และเงินที่เราฝากก็ยังได้รับการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากเหมือนกับธนาคาร แต่ได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า การฝากเงินกับบริษัทเงินทุนหรือ ADVANCE Finance นะครับ process จะคล้ายๆกับการฝากเงินในธนาคาร โดยปกตินะครับเวลาเราฝากเงินกับธนาคาร เราจะได้สมุดบัญชีมา1เล่ม แต่ฝากเงินกับ ADVANCE Finance เราจะได้บัตรเงินฝากมาแทนที่จะเป็นสมุดบัญชี บัตรเงินฝากนี้จะระบุการจ่ายเงิน คืนเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ยภายในระยะเวลาที่เราตกลงกันไว้ โดยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะฝาก 7 วัน 1 เดือนหรือ 1 ปีก็ได้ ได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า ความปลอดภัยเทียบเท่าธนาคาร แล้วทำไมการฝากเงินในบริษัทเงินทุนถึงให้ดอกเบี้ยได้สูงกว่าธนาคาร เพราะ ADVANCE Finance เป็นบริษัทเงินทุนที่โฟกัสเรื่องการบริหารความเสี่ยงเป็นหลัก ควบคุมต้นทุนได้ดี ไม่มีสาขาไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงานจำนวนมาก แต่โฟกัสที่การบริหารจัดการความเสี่ยงเป็นหลัก โดยการเอาเงินที่เราฝากไว้เนี่ยไปปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่เท่านั้น โดยธุรกิจที่ ADVANCE Finance จะปล่อยสินเชื่อต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่ชัดเจน เป็นลูกหนี้คุณภาพที่ได้รับการคัดกรองมาอย่างเข้มงวด ซึ่งการปล่อยสินเชื่อมันจะแตกต่างจากธนาคารนิดนึง เพราะว่าธนาคารสามารถปล่อยสินเชื่อให้กับบุคคลรายย่อยได้ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงที่ตามมาก็คือพอเป็นบุคคลรายย่อย ความเสี่ยงที่หนี้จะเสียจะมีสูงกว่า นี่แหละครับคือจุดที่แตกต่าง ADVANCE Finance ให้ความสำคัญกับการคัดกรองลูกหนี้มากกว่าการปล่อยกู้ในวงกว้าง นั่นหมายความว่าเงินที่เราฝากไว้จะถูกนำไปบริหารอย่างรอบคอบ ลดความเสี่ยงของเงินต้นทุนให้น้อยที่สุด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงสามารถให้ดอกเบี้ยได้มากกว่า และยังรักษาความปลอดภัยได้เทียบเท่ากับธนาคาร ปัจจุบันนะครับ ADVANCE Finance ดำเนินกิจการมาแล้วกว่า 51 ปี จากข้อมูลบนเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เคยมีบริษัทเงินทุนมากถึง 42 แห่ง แต่เหลือเพียง ADVANCE Finance บริษัทเดียวเท่านั้นที่ยังประกอบกิจการอยู่ เพราะการบริหารความเสี่ยงอย่างมืออาชีพสำหรับใครนะครับที่มีเงินก้อนเนี่ยกำลังคิดว่าจะลงทุนอะไรดี เอาเงินมาพักกับ ADVANCE Finance ก่อนได้นะครับ เพราะว่า ADVANCE Finance เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มั่นคงถูกกฎหมาย แถมยังให้ดอกเบี้ยได้ดีกว่าการฝากเงินในธนาคาร ADVANCE Finance อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่ปลอดภัยไร้ความเสี่ยงเงินต้นไม่หาย อุ่นใจปลอดภัยไร้กังวล ทางเลือกใหม่สำหรับที่พักเงินก่อนการลงทุน สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ ADVANCE Finance หรือเพจ Facebook ADVANCE Finance